ติ๊กตอก เพื่อนผมบอกว่าไอ้ทนมึงไปหนังผูดเลยเปลืองน้ำลายทำไร <laughs> ว่านี้เขาโกงกันจากเป็น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพ่อบอทอบอแกยังโกงรัฐธรรมนูญออกประกาศกฎอัยการศึก ในขณะที่มีนายกรัฐมนตรี ต่อจากนั้นแกรัฐประหารเลย อ้างว่าไม่ผิดเลวเพราะมีรัฐธรรมนูญยกโทษให้ ไม่รู้แค่ไหน ยกโทษให้ อยู่บายนี่แปดปีจะอยู่ต่ออีกแปดนะครับ ประธานรัฐสภาชวนหลีกภัยแกบอกว่าไว้พดอาพดรัฐแกแลไม่เห็น เพราะฉะนั้นพระบรมราชโองการในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า กฎหมายอาญา ซ่อซ่อซ่อวเจ็ดร้อยห้าสิบคนเป็นเจ้าพนักงาน เราเว้นปฏิบัติหน้าที่ติดร่าง หนึ่งสองทูดสองทับสองห้าทูดสองช่วยปกปิดฆาตกร คนเป็นนักโทษห้าสิบสี่ปี แล้วนักกฎหมายใช้มือไม่ใหญ่มันแรงมันไปแรงเหลืองแตงโมชมพูไปรบกันเหลืองแหม่น้องแตงโม พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ คนรักคนโตคนใหญ่ของประเทศอุบาท พรเพชรวิจิตรชลชัยบอกว่าเฮ้ยจริยธรรมมันจะผิดได้ไงในเมื่อกฎหมายมันไม่ผิดฮ่าเพราะฉะนั้นเด็กๆบ้านผมมันบอกว่าเทปเอาเมียเพื่อนไป ก็ไปเมียเพื่อนว่างๆนั้นกฎหมายไม่ใช่นี่นี่ ว่าการพิษลูกพิษเมียคนอื่นหรือจำเราเมียเขากันนะพัวไม่อยู่ เสร็จแต่ที่นี่นายอำเภอผู้กำกับผู้ว่าวังเมียช่วยช่วย ลูกน้องไอ้เทปขึ้นจำเราคลึมคลึม ไปท่ามชวนไปท่ามพรเพชรอ้าวมันไม่มีกฎหมายบังคับนี่ว่าเอาเมียเพื่อนนำผิด <laughs> เมื่อเนี่ยพวกพี่นี่เรียนมาสูงครับท่านผู้ฟังหัวหอกหัวดำเลวหอกเด็ก กฎศีลธรรมการ เอาเมียเพื่อนนี่เขาถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎศีลธรรม จะถูกกฎหมายมาตราสิบเอ็ดมาตราสามห้าเจ็ดยิงหัวนั่น กฎศีลธรรมมันเนื้อกฎหมายมันเป็นพื้นฐานสังคมวิทยา มีว่างนี้ตำรวจมาแล้วไม่อ่านปวิอาญา มาตราหกสิบหกเหตุที่จะออกหมายจับได้ ต้องมีโทษเกินสามปี ใบขับขี่หรือว่าไม่ยอมไปเสียค่าปรับคู่แบบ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 ไปพวกเรียนหนังสือทุกๆตำรวจจะออกหมายจับไม่จับบาเลยความผิดลาวุโทษนี่คือความเบื่อของประเทศไทยมันเลยเกิด โกงกันถูกย่อมยา